สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับเราวันนี้เราเกม Roblox นะครับผมกับ map Slide of Hell นะครับผมฮู้หลังจากนะครับผมที่เราเล่น Bike of Hell มาเป็นจำนวนกี่ EP ไม่รู้ไม่ได้นับแต่เยอะเกินนะครับผมโอเคแล้วแต่วันนี้เราจะมาเล่น Slide of Hell กันนะครับผมเป็นการสไลด์ลงไปนะครับผมไม่ให้โดนสิ่งกีดขวางนะครับผมหรือว่าตก map นะครับผมถ้าไม่งั้นเราจะไปไม่ถึงเส้นชัยนะครับซึ่งเส้นชัยก็คือตรงนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอเขาอัปเดตหรือมั้งที่จะเป็นสีสีนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้เรามาแจกโค้ดด้วยนี่เป็นไงนี่แจกโค้ดได้เงิน1,000 บาทใส่เลยไป เดี๋ยวเราสไลด์ลงไปกันดีกว่า สไลด์แล้วเสร็จแล้วนะครับผมเราจะเป็นการสไลด์แล้วเราก็จะเหิน โอ้ย อันนี้เหินอีกรอบหนึ่งโอ้ยเหินสองรอบติด เหินสองรอบติดสามรอบไหมไม่โอ้ยโอ้ย เอา what the hell what ติดบั๊ก oh my god oh my god โอ้โหติดบั๊กอย่างนี้ต้อง reset โอ้โห เฮ้ยตอนนี้เหลือเวลาอ๋อเขารีแล้วรี map แล้วหรือเปล่า0 วิแล้วอะ เฮ้ยแต่ทำไมมันคล้ายๆเดิมอ๋อแต่มันสีเขียวที่แบบว่า จี เก็บตังค์เก็บตังค์ เฮ้ย เหินเหินเหินติดบั๊กอีกแล้วไม่เหินแล้วไม่หงไม่เหินมันแล้วติดบั๊กตลอดเลย วันหลังเราไม่เหินแล้วเราติดบั๊กเนี่ย ไม่ก็มันคือมัน0 วิตลอดเวลา แบบนี้นี่ก็เป็นรู้สึกจะเป็น map ใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นmap ที่ กำลังจะดังหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่ดังนะครับผมสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้สร้างมันบอกเฮ้ยโดนจนได้หนุ่มโอ้โห บิน โอเค อ๋อมันไม่ใช่การรี map นี่ครับผมมันคือการเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาในการเล่นของเราว่าเราเล่นได้กี่วิ โอ้ยสีแดงตรงเต็มๆเลยหลายรอบเลย โอ้ my god ไปนะตาย What the hell โอ้ เฮ้ย ตีบอกว่านี่ครับผมมีเทคนิคพิเศษนะในการเล่นมาเดี๋ยวเรารอตีมาก่อนนี่ ไหนเทคนิคพิเศษที่ว่าเขาทำกันยังไง น้องชายเขาทำกันยังไง อ๋อเราต้องมาไต่ขอบโอ้ย นี่ เราไปอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตรงหน้าเลย มีของมาดักการไต่ขอบด้วย โอ้โห โอ้ยเพียบเลยด้วย โอ้ my god โอ้ยดูเต็มๆจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้โห แป๊บนึงนะ ตอนนี้คือเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำยังไงดีให้เราบอกว่าผ่าน ต้องมีสูตร ต้องคิดค้นสูตรเป็นของตัวเอง วิว แล้วก็วิว ถ้าเราจะมาไล่ดูหนามทีละอันว่าอันไหนอยู่ไหนนี่ก็คือยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่เราว่าไต่ขอบฝั่งนี้ โอ้โห เออ วิว อ้าว ไม่ถึง ไม่ โอ้โห ก็ต้อง reset ตึงๆ คือมันไม่ตายให้ไง แบบนี้ตก map ไม่ตายไง โอเค คือแบบว่า Bike of Hell เขานี่แบบว่าด่านมันจะรีนี่ไม่รีนะครับผม คือด่านเดียวไปเรื่อยๆ นี่เราต้องไปตรงขอบอย่างนี้ ได้เลย เราต้องมาทำขอบติดขอบกันอย่างนี้ ว้าว มีสูตรแล้ว เอ๊ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยว้าย โอ้โห แรงไม่ถึงจริงด้วย โอ้โห reset ก่อน คือแบบว่า แบบนี้มันก็ไม่ได้หัวร้อนเท่า Bike of Hell มันแบบสไลด์แบบว่าเพลินตาอะไรอย่างนี้ คือมันไม่ต้องบังคับอะไรยากมากไง แต่ว่าคือแบบว่าไอ้ Bike of Hell นี่มันแบบว่ามันต้องควบคุมสุดยากไง คือแบบว่า แบบปั่นจักรยานมันยากไง มาสไลด์ตัวดีกว่า สไลด์ให้แบบว่าหลังเวอะไปเลย เฮ้ย ตอนนี้เราต้อง ไปเหินไปหา ไม่ถึงอะไรเนี่ย อุตส่าห์มาจากขอบแล้ว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็คือว่าเวลาตกแบบอย่างนี้เรา reset มันไม่ได้เงินไง คือมันไม่ได้เงินไง มันต้องชนตาย มันต้องชนตายถึงจะได้เงิน เดี๋ยวเราจะลองไปตรงกลางดีกว่ารอบนี้ มาเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน ตอนนี้คือแบบว่า ตรงกลางไม่มีอะไร ตรงกลางไม่มีอะไร เฮ้ เฮ้ยตรงกลางเร็วมาก ตรงกลางเร็วมาก วู้ฮู้ เฮ้ยตรงกลางเร็วเกิน แต่ว่าด่านนี้คือมันเยอะเกินไง แต่นี้คือมันเยอะเกินไงมันเยอะมากมันเยอะเกินไปด้วยว้า ว้าจะตายเออตายจนได้ โอ้โหย ตอนนี้เรามีเงิน500เรามาอัปเกรดของกันดีกว่านะ เราจะมาอัปเกรดอะไรดี คือตอนนี้สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเลือดโอ้โหใช้ 1,000 งบเกิน อัปเกรดอะไรดี นี่เกาะมันคือเกาะอะไรไม่รู้ คือเกาะอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้ยแต่ตอนนี้คือ สไลด์ยาวๆ โอ้ย โดนหนาม โอ้ยวิววิววิวสปริวสปริวว้ายโดนอีกแล้วโดนตลอด แล้วบอกไม่เจ็บโอ้โห เหินไปหาอีกรอบหนึ่งแล้วก็โดนอีกไหมโอ้โหโดนจนได้ แล้วมันโอ้ยตายเหรอ เอ้า ตายไม่ได้ตังค์นึกว่าบอกว่าตายแบบนี้จะได้ตังค์ไม่ได้มันต้องเก็บเหรียญอย่างเดียวโอ้โห เราหาเก็บเงินดีกว่า ตอนนี้เราหาเก็บเงินดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่มีทุนในการอัปเกรดไง อ๋อใช่เขามีปุ่ม reset ไอ้ข้างๆ โอ้โห เฮ้ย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 หลุด map ครับโอ้โห โอ้ยมา คือแบบนี้นี่ก็คือแบบว่าคนเล่นน้อยมาก เราจะเป็นผู้บุกเบิกการเล่นแบบนี้เองเฮ้ยโอ้โหเก็บไม่โดนโอ้โหโดนน้ำโอ้โห โดนอีกแล้วโอ้โดน3รอบติดโอ้โหแบบนี้ก็ไม่เอาแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ3รอบติดโอเคโอเคเหินลงไปแล้วเหินลงไปโอ้ยลบลบเฮิร์กระสุนแล้วก็เปี้ยวไปเลยครับพี่น้อง โอเค ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่เฮ้ยรอบนี้มาถึงทรงดีทรงเอ ทรงซีทรงขี้ทรงนั่นทรงนู้นทรงนี้ โอ้ย ว้าวโอ้ยรอบนี้มาไกลสุดเลยครับผมโห มาไกลพอตัวเลยนะเราเนี่ย แบบว่าครึ่ง map อะโอ้โห ใช่มันเป็นการอัพโลอะไรคือโลก็ไม่รู้รู้สึกเราจะถึกขึ้นหรือเปล่า ถึกขึ้น แบบว่า อัพเลือดก็คือแบบเลือดเยอะขึ้นนะคือถึกขึ้นคือโดน damage น้อยลงอะไรอย่างนี้ หรือเปล่าแต่ความรู้สึกคือมันยังเท่าเดิมอยู่เลยเฮ้ยจะตายแล้ว ผ่านมาไม่เท่าไหร่จะตายแล้ว โอเคโอ้บินนะครับบินเลย บินโอ้ เฮินไม่ได้ไม่ได้ เฮินเฮินเฮินไหมเฮินไหมเฮ้ยมาไกลมาไกลมาไกลจัดรอบนี้โอ้ยตกข้างอีกแล้วโอ้ยแต่ตกข้างรอบนี้ไปไกล ข้ามรอบนี้ไปไกล ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอยากเห็นเส้นชัยเหมือนกันเอ้า ตอนนี้ไม่ใช่เส้นชัยเหรอโอ้โหโอ้ my god มันยังอีกยาวไกลเลยที่มันไปไหนก็ไม่รู้โอ้โหกลับดีกว่า ตอนนี้มีเงิน300ยังอัปเกรดอะไรไม่ได้เลยคือเราอัปเกรดไปหมดแล้วไง โอเคเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินว้ายเก็บไม่โดน ตรงกลางนี่ก็คือแบบว่า โอเคเก็บเงินได้อยู่ เก็บอีก เก็บอีก บินนะครับบินเหมือนเดิม มาเล่นที่เดิมๆก็เป็นเหมือนเดิม ได้แล้วก็ตายเหมือนเดิม ยู พี่เหินไปดิ เหินไปดิโอ้เหินไปอีกรอบนึงดีมากแล้ว รอบเมื่อกี้นี่ไปไกลมากเลย แต่ว่า คือแบบว่าไอ้นี่รอบต่อไปรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาปล่อยนะครับโดยการที่ไม่บังคับนะครับมันจะไปถึงไหนกันเที่ยว ตอนนี้เราปล่อยได้ผมไม่จับเมาส์ไม่จับคีย์บอร์ดเลยนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมจับเมาส์นิดนึงนะครับในการหามุมกล้อง มีการจับเมาส์เล็กน้อยนะครับผมในการหามุมกล้องนะ เฮ้ยเฮ้ย โหดเกินไม่โดนเลยโอ้ยโดนจะได้ เด้งมีการเหินด้วยเหินโดนด้วยโอ้โห ทหารก็มาได้อยู่นะ โอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครมี map หน้าได้นะครับก็สามารถแนะนำให้พวกเรามาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ